เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมบิมบูมเพลง Roblox นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ในเกม Roblox Map bloxfruits กันนะครับ เอ่มผมจะเล่นกลางเลยนิดนึงเพราะว่า เล่นในคอมเยอะนะครับ มันก็เลยในมือถือก็ลืมไปบ้าง จากนั้นที่ทำอะไรเลยก็สุ่มผล ผลไดมอนด์ อ่ายังไงก็ตามนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการดึงดาบเอ็นมะครับ แล้วทุกคนก็จะงงว่าดาบเอ็นมะคืออะไร ดาบเอ็นมะ มันก็คือ ดาบยามะนั่นแหละครับ เออ อยู่ไหนวะเนี่ย ก็เจอซูชิต้า อันนี้ไงยามะ มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ ก่อนจะไปรีวิว เราจะต้องบอกก่อนว่าทำยังไง เดี๋ยว ผมส่งอะไรมาหน่อย โอเค นะครับผมก็อย่างแรก เราต้องมาที่ Castle ก่อนครับ แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวเก็บของสักครู่ ตรงนี้มันจะมี เอ็น พี ซี สองตัวนะครับ มี อีทา Ito Hunters แล้วก็ Player Hunters นะครับ มันจะมีสองตัวนี้เนาะ แล้ว วิธีการที่จะเอาดึงเอ็นมาอันนี้นะครับ ง่ายๆครับ คือท่านผู้ชมมาอย่างเออมันมันได้สองตัวนะครับ คืออย่างนี้คือไออีทาฮันเตอร์ครับ มันคือ แบบว่าที่มันจะเป็นบอสนะครับ เออว่าเรารับ quest แล้วมันจะให้เราไปฆ่าบอสในแบบต่างๆ อ่ะ พอสมมุติโอเคกับบอนนี่ คือ process นี่ครับ เอ่อ progress อย่างนี้ครับ คือสมมุติถ้า เออท่านผู้ชม ฆ่าเจ้า Little Enemy สามสิบเจ็ด ไม่ สาม สามสิบตัวแล้วอะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถไปดึงดาบเอ็นมาได้เลย กับอันนี้เหมือนกัน Player Hunter อันนี้จะต้องอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะครับ แต่ว่า ถ้าฆ่าคนว่ารับ quest จากตัวนี้ครบ สามสิบ คน ก็สามารถดึงดาบเอ็นมาได้เหมือนกันครับ แต่ ไอ้ Player Hunter อะถ้าไม่ใช่ Public Server คือทำไม่ได้และ เวลารับ quest จะมี cooldown สิบ นาทีนะครับ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปบอกว่าที่ว่าที่ดึงอยู่ไหนแล้วกันนะครับ ก่อนสักครู่ ที่ดึง อ่ะ สมมติท่านผู้ชมไปลิฟอินด้าแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็มาตรง Hydra Island ที่มีแฮนค็อกอยู่นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นใส่วอลคิลี่ถือผลไดมอนด์ดรอปทิ้ง เอ นี่ครับ พอท่านผู้ชมว้ามามันก็จะมาว้าตรงนี้เนาะ ตรงแฮนค็อกพอดี ท่านผู้ชมก็มาตรงนี้เลย นี่ครับ มันจะมีตรงร่องน้ำพุตรงนี้อยู่นะครับ นี่ตรงนี้ ท่านผู้ชมมาตรงนี้ อ่า ก็จะมีทางลับซ่อนอยู่นะครับ พอเรามานะครับ มันก็จะมีประตู เราก็ทำรามเลยครับ แต่ว่าผมไม่รู้จะทำรามมันยังไง เออ โอเค ทำรามได้ไหมเนี่ย อ่า โอเคครับ เราก็จะเจอกับมอนพวกนี้นะครับ แล้วก็ คือพอสมมุติท่านผู้ชมทำไอ้ quest ตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยนะครับ พอทำตรงนั้นเสร็จแล้ว คือถ้าถ้าไอ้บอสหรือ player ครบสามสิบคนแล้วนะครับ ก็มาตรงนี้ได้เลย ก็จะมีดาบเอ็นมาให้ดึงอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถดึงได้แบบตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มาถึงขนาดนี้อีกเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องมารีวิว skill ของดาบเอ็นมะหรือยามะนั่นเองนะครับ อย่างแรก ออกไปจากตรงนี้ งั้นเรา reset เลยดีกว่า เรียบร้อย โอ้ เอ่อ ก่อนที่จะไปรีวิวดาบเอ็นมะ เราไปเลยกันดีกว่าครับ วิลเลจมาพอดีแบบงงๆ เอ่อ อันนี้ ผมน่าจะถนัดใช้โยรุเนาะ ถ้าคู่กับผลพระก็โยรุผมว่าคือ the best เลยแหละ ใส่วอล์ก เรียนมาแล้ว เอิมสำหรับเลดนะครับ มันจะเป็นแบบว่า เหมือนจะมีตัวมาแบบว่าต่อสู้กับเราตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็คิวมันไปเลย อาจจะนุ่มนิดนึงนะครับ เพราะผมเล่นคอมเยอะตอนนี้ เกล มือถือแทบไม่ค่อยมีแล้วครับ โอเค จบไปเรื่อยๆ หรือไม่นานก็จะมีตัวแทงกี้มาครับ โอ้เป็นพาร์ทบนที่ดีเลยนะสำหรับอัปเดตนี้ เออ คือมันระยะไกลแล้วก็คือ อืมเติร์ดซีมันฟาร์มยากอยู่แล้วอะครับ คือใครมีผลพาคือมันก็ easy ร้อย โอเคครับ ก็จะได้หนึ่งร้อย fragment นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็เลสแล้วงั้นเราไป New Skill N มาเลยนะครับ เออ แล้วก็ลืมบอกไปครับ ถ้าเลสเสร็จก็จะได้ผล ดูคล้ายๆโรงงานเติร์ดซีนั่นแหละครับ แค่มันเปลี่ยนจากโรงงานเป็นพวกตัวพวกนี้ มา ยามะ เออ มะ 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 โอเค มารีวิว skill ดีกว่าครับ อันนี้ ผมมาร์คแค่สามร้อยยี่สิบสองเนาะ แล้วก็ stack ก็ตามนี้เลย นะครับ โอเค เลือกกับตัวนี้แล้วกัน ฟัน ฟันทีละ สองพันกว่า สองพัน ประมาณ สองพันสองร้อยสองอะครับ ประมาณนั้น โอเค skill หนึ่ง กดค้างได้ ฮะ อะไรคือการที่ skill ไม่ออกครับ เกมมิ่ง ลองดูใหม่นะครับ มันจะคล้ายๆวง วงล้อ วงล้อสีแดงนะครับ มันจะประมาณนั้นเลย อีกมุมหนึ่ง มันก็จะทำ damage หลายฮิตนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่ แต่มันจะมี hit ที่ damage เยอะกับ hit ที่ damage น้อย เดี๋ยวเราจะข้ามด้วย skill นี้เลยละกัน อืม ถือว่าดาบ Emma ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เพราะว่า สำหรับผมมันก็ไม่ได้ดีอะแต่ก็ เอาเถอะ โอเคครับ ตอนแรกผมบอกเลยว่า Emma มันดูเหมือนดีมากแต่มันก็ไม่ดีขนาดนั้น โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น skill สองนะครับ ใช้ที่สามร้อย mastery ผมลืมบอกไปครับ skill แรกใช้ร้อยห้าสิบ mastery นะครับ skill สองก็ชาร์จได้ นี่ก็พุ่ง อืม มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง เอาให้มัน ไปโดนบอลเลยแล้วกัน มันจะแบบว่าเป็นวงล้อนะครับ หมุนหมุนหมุน เพื่อแบบว่าให้มันดามทำ damage ได้หลายชิดนะครับ ดูอีกทีดูอีกทีดูอีกที อืม อืม แบบนี้ โอเค แล้วข้ามเลย ได้ bro โอ้โอ้ โอเคครับ ก็ ส่วนนี้มีแค่นี้นะครับผมสำหรับดาบ Emma ก็ ใครที่อยากใช้ดาบ Emma นะครับ ก็เดี๋ยวสามารถมาตรงนี้ได้เลย นี่ไปตรงนี้ แล้วก็ใช้ skill ของคุณที่ทำให้คุณวิ่งเร็วหรืออะไรก็ได้ แล้วก็ไป แต่ว่า skill มันก็เดินทางดีนะครับ ใน skill ยามะแซด ดาบเอ็นมะแซด โอเค แล้วก็ โอเคครับ ก็ โอ้ my god มันเกิดแล้วเหรอ เราต้องข้ามมันสินะ นี่นะครับ ก็การฆ่าตัวพวกนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยาก เลยนะครับ เพราะว่าคือมันคือถ้าใครมีผลโลเกียหรือผลพระอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาได้ ฆ่าพวกนี้ได้เลย โอเคครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ ใครที่ชอบนะครับ หรือ ได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ และกดซับด้วยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย